สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาซ่อมสว่านโรตารี่กันของ Pumpkin ค่ะ อาการคือกดแล้วมันไม่ทำงานนะคะ ไฟขึ้นค่ะ แต่เครื่องไม่ทำงาน เรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ แกะจุกยางกันฝุ่นด้านหัวออกก่อนนะคะ มันจะดึงหัวออกมาได้แบบนี้ แล้วเราก็แกะด้ามจับกันสะบัดมันออกค่ะ หมุนออกนะคะ เรามาเริ่มถอดน็อตที่ตัวเครื่องกันได้เลยนะคะ ทำการถอดน็อตออกให้หมดทุกตัวเลยค่ะ แล้วเราจะดึงฝาเสื้อมันออกมาได้นะคะ น็อตค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เมื่อถอดน็อตครบแล้วเราก็ค่อยๆงัดมันออกนะคะ ใช้ไขควงแบนค่อยๆแงะมันออกค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นด้านในมันทั้งหมดนะคะ ตัวนี้อาการไม่ติดก็จะเป็นได้ที่จุดเดียวก็คือตัวชุด control มันค่ะ ของฟักทองรุ่นนี้นะคะ มันจะแยกมานะคะ เราจะต้องใช้อะไหล่ตัวเดิมด้วยบางส่วน อย่างเช่นตัวเสียบแบตแล้วก็ตัว stator ถ้าบางรุ่นมันจะมายกลูกคือจับเปลี่ยนได้เลยค่ะ แต่บางรุ่นเราก็ต้องมาต่อแบบนี้นะคะ เขาก็จะมาแยกกัน ตัวแผง control แล้วก็ต่อเข้ากับตัว stator ค่ะ บัดกรีสายไฟเข้ากับตัว stator ค่ะ มีทั้งหมดสามเส้นนะคะ ต่อให้หมดทุกเส้นเลยค่ะ ร้านอยู่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรีค่ะ ตั้ง จี พี เอส มาที่ฝ้ายการช่างได้เลยนะคะ สว่านโรตารี่ของฟักทองตัวนี้นะคะ เป็นมอเตอร์ brushless ค่ะ ข้อดีของมอเตอร์ brushless นะคะ ก็คือจะใช้งานได้นานค่ะ แล้วก็ทนความร้อนแรงบิดสูง เป็นแบบไร้แปรงถ่านค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคอยเปลี่ยนถ่านนะคะ เวลาถ่านมันหมด ต่อชุด control เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการประกอบตัวไฟโชว์ค่ะ แล้วก็ประกอบสวิตช์นะคะ จัดสายไฟให้เรียบร้อยค่ะ สำคัญก็คือการเรียงสายไฟค่ะ จะเหลือสายออกสองเส้นตรงนี้นะคะ เราจะย้ำหางปลาค่ะ เพื่อต่อเข้ากับตัวเสียบแบตมัน ของใหม่ก็จะไม่มีมานะคะ เราก็ต้องถอดตัวเสียบแบตจากของเก่าค่ะ เอามาเสียบเข้าตรงนี้นะ มีขั้วบวกขั้วลบก็เสียบลงไปเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปปิดฝาครอบกันเลยค่ะ ปิดให้มันสนิทนะคะ จากนั้นก็ทำการยึดน็อตได้เลย ตอนถอดก็ต้องจำด้วยนะคะ เพราะน็อตรุ่นนี้มันจะมีน็อตสั้นด้วย น็อตยาวด้วย จำให้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนค่ะ เมื่อใส่น็อตเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะขันน็อตลงไปเลยค่ะ ขันแค่พอตึงมือค่ะ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะคะ ใส่ด้ามจับกันสะบัดตรงนี้ค่ะ ด้ามจับตอนแรกๆก็จะมีมาทุกตัวนะคะ ใช้ใช้ไปแล้วชอบหายค่ะไอ้ด้ามตรงเนี้ยเนี่ย ทำการหมุนลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปประกอบหัวกันค่ะ ใส่จุกยางกันฝุ่นด้านบนกดลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเทสกันนะคะ สว่านโรตารี่สามระบบขันได้เจาะได้กระแทกได้ค่ะ แรงเจาะ สองจุดห้า จูลนะคะตัวนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ